ตาม พับไม้พับไม้
โอ้ย
ตีนี้ไม่รอดจ้าตอนจบ
มาแล้ว เธอไปก่อนเลย
อะ ไหน แก้ยังไงอ๋อสองนิ้วบนหัวเหรอ อ๋อ เอ้ยไปทำอะไรอะไปเอาอะไรมา
ไม่เอามา
อ๋อนี่คือการลุก
แต่มันยังไม่เต็มมันนั้นไง
มันเราไม่ได้เอาลุกเองมา
มันแค่ครึ่ง มันแค่นิดเดียวเอง
ไม่ลองกดอีกรอบดิ โอ้ไม่ได้อะ เพื่อน
กระโดด
ขอโทษฉันขอโทษ ฉันดูเก้าอี้ตรงไหน บินไปพร้อมกันเนี่ยแหละ ไป <laughs> ถามว่าเกมนี้มีประโยชน์ยังไงฝึกสมาธิกันกดเกมไม่มีสมาธิเลย
เอาแล้วคนตายเยอะก็แบบอันนั้นอ่ะ
มันก็ไม่เชิงว่ามาบ่อยขนาดนั้น โหได้เยอะแล้วจัง เล่นกีตาร์เนี่ย แกเล่นลาท่าด้วยเหรอ เล่นมาท่าด้วยเหรอ
แพ้เลยเจอกวางแพ้
ทำไมอ่ะ เอาแกเปิดลูกแก้วเราได้อะไร
ยังไม่เปิดเลย
ไม่เปิดอะไรทำไมแกเก็บลูกแก้วไม่เปิดอ๋อคนยังไม่
กลัวพี่ไอ้กลัวพี่ไอ้ไม่ให้เปิด
ไหนลูกแก้วอยู่ไหนอ่ะ
ลองเลื่อนหาก่อนเอ้ยหรือสะสมว่าโอ้ยจะกดดีไหมให้พี่ไอ้รอพี่ไอ้ก่อนดีกว่า
ไปเลยตอนเนี้ย
กลัวพี่ไอ้ด่า
เราใส่เสื้อกับด้ามด้วยปลาตอนนี้ไปซื้อผ้าอนามัย
เนาะ
ใช่ ผมปิดไว้อยู่ไม่มีใครเห็น เหมือนเชิงสภาจะอยู่แล้วขอเปิดกล่องก่อนที่จะไปซัก
อืม
ไม่รู้หรอกเพราะว่ายังไงก็ต้องเกลือ เกลือใช่ไหมนั่นไงเกลือ ลูกนึงลูกนึง ได้ mechanic
ไม่รูปภาพเหรอ
เปล่าชุด skin อะแต่ฉันยังไม่ได้ตัว mechanic จะเอา mechanic ไปเล่นกันก็ได้ แต่ก่อนอื่น
มันไม่ต่างกันมากก็เหรอ
ย้อมสีไง ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ไม้อะไรเนี่ย
ขอจบเพียงเท่านี้นะกัน บายเจอกันพรุ่งนี้ ปิดก่อนถ่าย